สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับป้าแม่บ้านช่องป้าแม่บ้านบ้านนอกอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าแม่บ้านจะนำเสนอเมนูง่ายๆ แต่เป็นครึ่งฝรั่งครึ่งญี่ปุ่น pork ชนิดเช่นนะคะ พี่น้อง แต่วันนี้จะใช้ไก่ ใช้ไก่ อกไก่หนึ่งอก อกครึ่งอ่ะพี่น้อง อกไก่หนึ่งครึ่ง เรามาทำกันเลยนะพี่น้องนะ อกไก่ เราใช้อกไก่แล้วแป้งอเนกประสงค์ เกล็ดขนมปัง เกล็ดเกล็ดขนมปังส่วนผสมของเรานะคะ เกลือพริกไทย ไข่ไก่หนึ่งใบค่ะ เรามาลงมือทำกันค่ะ ไก่มันหนาเราแล่เลยพี่น้องเราแล่บางๆแล่มันออกมา ไก่ชุบเกล็ดขนมปัง chicken สนิกเช่น pork ชนิดเช่นอะไรฝรั่งนั่นแหละค่ะ นะคะ แล่มาเลย แล่มาเลยพี่น้อง งามง่ายของเรา จะทุบพี่น้อง ทุบมันเลย ทุบให้มันแบ เห็นนะคะพี่น้องเห็นเนาะ ทุบมันเลยพี่น้อง แต่จริงๆอกเดียวก็เยอะนะป้าว่าอกเดียวดีกว่า ทุบมันแล้วนะ โรยเกลือ พริกไทย พริกไทยผงพี่น้อง ป้าว่าตัดมันออกดีกว่า มันจะเกะกะกันเนาะมันครึ่งออกเราแยกมันต่างหาก แยกมันต่างหาก เสร็จแล้วขยับมาตรงนี้ เสร็จแล้วเรามาคลุกแป้งคลุกแป้งอเนกประสงค์ที่เราเตรียมไว้นะคะพี่น้อง คลุกแป้ง คลุกแป้ง คลุกแป้งให้ทั่ว อะไรในครัวเลอะ เสร็จแล้วไข่ไก่เราตีมาเลย เราลงมาคลุกไข่เลยนะพี่น้องนะลงมาคลุกไข่เลย แม่หมาบ้านนี้ คลุกไข่ ทุบๆเสร็จโรยเกลือพริกไทยคลุกแป้งอเนกประสงค์ คลุกไข่ เสร็จแล้วเราเอามาคลุกเกล็ดขนมปังพี่น้อง นี่มันก็จะดูเลอะๆหน่อยขอเก็บก่อนนะคะป้าขอเก็บก่อน อาหารจานนี้ชิมไม่ได้อาหารลูกค้าพี่น้องเอ้ย จานนี้ลูกค้า นะคะ คิดว่าเยอะไปเราก็เก็บไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวนะพี่น้อง แป้งเสร็จแล้วโรยเกลือกระเทียมพริกไทยคลุกไข่ ไข่ มันติดกัน ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนเราคลุกให้มันติดกัน น้ำมันต้องร้อนนะคะพี่น้องถ้าไม่ร้อนน้ำมันจะอมน้ำมันมันจะไม่อร่อย แต่ก็ไม่ถึงร้อนมากจนไหม้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมัน มันติดไปเลยพี่น้องติดเยอะยิ่งดี เมื่อเราหันมาดูฝั่งนี้ หันมาดูกระทะเราว่าร้อนพอดีไหม กระทะเรา นะคะพี่น้อง แป๊บนะ น้ำมันอีกนิดนึงนะพี่น้องน้ำมันต้องร้อนถ้าไม่ร้อนน้ำมันมันจะอมน้ำมันนะพี่น้องนะ ส่วนมากฝรั่งญี่ปุ่นก็สั่งมากินคู่กับไอ้เฟรนช์ฟรายทอด น้ำเกวี่อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวป้าจะเอาชิ้นเล็กลงก่อน เศษมันเนี่ย เศษมันที่แถมให้เขา จะชิ้นเดียวก็กระไรอยู่ น้อยไป นี่พี่น้องถ้าน้ำมันร้อนจะเด้งออกมาอย่างนี้นะ กลับข้างมัน ทอดแล้วมันจะแบบานออกมาเลย หมูก็อร่อยไก่ก็อร่อยแล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง pork schnitzel chicken schnitzel หรือว่าเนื้อหรืออะไรแล้วแต่ แล้วแต่เขาจะสั่ง โอ้ยโอ้ยน้ำมันกระเด็นอีกแล้วโอ้ยสูกระเด็นเข้าตาเนี่ย นะ บ่มีที่กระเด็นนะบ่สู นี่ก็ได้แล้วพี่น้อง อันนี้เสด็จน้ำมันก่อน อันนี้เราชิ้นใหญ่ลง ชิ้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชิ้นใหญ่เลย นี่หั่นมาจุดน้ำเกวี่เลย อันนี้กินกับน้ำเกวี่พี่น้อง มันไม่มีที่พิงพี่น้องเออหม้อไห บอกไม่ถูกโค่นเกินข้างก็หมด น้ำมันต้องร้อนอย่างนี้ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนเอาลงไปนะ อมน้ำมันจะไม่น่ากินจะไม่กรอบ แป๊บนึงพี่น้อง คิดว่าได้เราปิดไฟเลย ปิดไฟแล้วขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะคะ เสิร์ฟพร้อมน้ำเกวี่ เกวี่ซอส เห็นนะคะ วันนี้เรามาดูหน้าตาเนาะ อาหารจานจานนี้ชิมไม่ได้เพราะว่าเป็นของลูกค้า เอ่อจริงๆอ่ะจะมันจะมีสลัดด้วยนะพี่น้องนะจะเราจะใส่สลัดด้วย แล้วแต่ลูกค้า ลูกค้าบางคนก็ทานสลัด ลูกค้าบางคนก็ไม่ทานสลัด แต่จะต้องออกคู่กับน้ำเกวี่เกวี่และเฟรนช์ฟรายทอดมันฝรั่งทอดอย่างนี้แหละค่ะ Pork schnitzel chicken schnitzel นะคะ พี่น้องทำกินง่ายๆเราทำกินก็ได้เองก็ได้ซื้อเฟรนช์ฟรายถุงละแปดสิบเก้าสิบบาทน้ำเกวี่สำเร็จซื้อมาปรุงปรุงไก่ชุบเกล็ดอย่างที่ป้าทำให้ดูนะคะ Pork schnitzel อาหารง่ายๆ สไตล์แม่บ้าน เข้าครัวกับแม่บ้านบ้านนอกโอเคนะคะ ฝากติดตามช่องป้าแม่บ้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าแม่บ้านแล้วป้าแม่บ้านจะมีเมนูใหม่ๆดีๆมาให้ ทำให้กินให้ดูตลอดเวลานะคะ ขอบใจมากนะคะ ดูแลตัวเองทุกๆท่านนะคะ รักษาตัวเองด้วยโรคภัยไข้เจ็บเยอะนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ